ກາບສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແม่ພີ່น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ออนสาวลาวก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมานั่งรถไฟฟ้าครั้งแรกคนเดียวเนาะ อันนี้ก็ครั้งแรกอีหลีเนาะ ตอนนี้เฮาก็อยู่ที่สถานีตากสินเนาะค่ะ เราไปรับชมรับฟังกันเลยจ้า
ເອົາສູ ໄປແລ້ວ ถ่ายให้เบิ่งนำบ่ทัน ตรงนี้ก็เป็นสาทรเนาะพี่น้องเนาะ ย่านสาทร พี่คะ ไปสถานีบางหว้านะคะ
เดี๋ยวเราสู้ขบวนต่อไป
ขอบคุณค่ะ
ขบวนต่อไปนี่นะครับผม ไปบางหว้า
ขอบคุณค่ะ โอ้ มาแล้วนะคะทุกคน
โปรดทราบ รถขบวนถัดไปจะให้บริการถึงสถานีปลายทางบางหว้า ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้ กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีม่วง Attention please. The next train is for Bang Wa. Passengers please queue up in the purple zone.
โอ้ย พี่น้อง วันนี้ขี่สีฟ้านะคะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า Attention please. This train is for Bang Wa.
พี่น้อง ออนก็ขออภัยเนาะ กระจกตัวนี้มันอาจสิมัวแหน่น้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าออนกะตั้งใจถ่ายมาให้ทุกคนเบิ่งกับประสบการณ์ที่นั่งรถไฟฟ้าคนเดียวครั้งแรกนะคะทุกคน ก็จะประมาณแบบว่า เราจะไปถึงที่ไหนบ้างนะ คิดในใจประมาณนี้นะคะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็นั่งไปเรื่อยๆ อาจจะชินเอง ตรงนี้เฮากะวาร์ปมากะใกล้จะถึงสถานีแล้วนะคะ เราก็นั่งจากสถานีตากสินเนาะ กะมาถึงสถานีบางหว้านะคะทุกคน แล้วออนก็จะไปต่อรถไฟอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ถึงแล้ว เตรียมตัวลงได้เลยจ้า <laughs> ตื่นเต้นหลายเนาะพี่น้องเนาะ บ่เคยนั่งคนเดียว แต่ย้านหลง ที่จริงแล้วการที่เฮาลงมือเฮ็ดลงมือศึกษา มันก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวเฮาเนาะ เฮาจะไปไหนมาไหนกะสิสะดวกกว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาไปเป็นมาเป็นมันกะบ่ลำบากผู้อื่นเนาะ อันนี้เฮากะเรียนไปเนาะ เฮาอยากไปไส อยากไปเที่ยวไส ทำบุญไส เฮากะไปโดยรถไฟฟ้ากะประหยัดดีเนาะพี่น้องเนาะ อาจสิไปถามคนในสถานีเนาะ
สถานีบางหว้าเนาะพี่น้อง มันก็สิงง นี่ ทางโน้น 4 โมง 35 มาถึงสถานีบางหว้า เรานั่งอันนี้ไม่กี่นาทีนะคะทุกคน นั่งรถไฟ เดี๋ยวออนจะลงข้างล่างไปถามเขาว่าเราจะต่อไปลงที่เดอะมอลล์บางแคนะคะ โอ้ย นี่ออนจะให้รถออกอะนะ รถไฟฟ้าออกอะ <laughs> นี่ ยาวอีหลีเด้พี่น้อง มื้อนี้มาเองถือว่าผ่าน เรียบร้อยเนาะ ไปลงข้างในบาดนี้ ດຽວອອນຈະລົງໄປຂ້າງລ່າງໄປຖາມເພິ່ນເນາະ. ໃນສະຖານີກະກວ້າງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເດໆໆ ເຫັນເຂົາເຈົ້າແລ້ວ. ທາງຂຶ້ນ ທາງອອກ. ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍມາຕໍ່ລົດໄຟອີກຖ້ຽວໜຶ່ງເນາະ. ນີ້ໃຫ້ເບິ່ງວິວທີ່ວ່າໃກ້ໃນສະຖານີອັນບາງຫວ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອອນໄດ້ຊື້ຕົ໋ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ກະ 24 ບາດເນາະ ຈາກສະຖານີບາງຫວ້າໄປເຖິງສະຖານີເດີະມໍບາງແຄນະຄະທຸກຄົນ.
ອອນນະຢູ່ຕ່າງຈັງຫວັດແຮງນີ້ ຢູ່ແບບວ່າຊານເມືອງພຸ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຕ້ອງຕໍ່ລົດຫຼາຍຕໍ່. ຖ້າໄປຮອດເດີມໍບາງແຄແລ້ວ ອອນກໍຊິຕໍ່ລົດໄປເຂົ້າບ້ານອີກເທື່ອໜຶ່ງ ກໍຄືສອງແຖວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສະຖານີເພິ່ນກໍຊິປະມານນີ້ເນາະ ມີນາລິກາ ມີທີວີ. ນີ້ກໍທາງເຂົ້າເນາະ. ກະລຸນາໃຫ້ຜູ້ໂດຍສານອອກຈາກຂະບວນກ່ອນ ແລະ ລະວັງປະຕູໜີບນະ <laughs> ປະຕູໜີບ <laughs> ບໍ່ມີນານະທຸກຄົນ. ນີ້ກໍມີຄົນເຂົ້າມາລໍນະຄະ. ນີ້ ເນຍ ອັນນີ້ມຸມສູງນະຄະ ງາມຂະໜາດ. ສະຖານີຫຼັກ ເຖິງເຕີບແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ตรงนี้ก็คือนี่ สถานีบางหว้าที่เราอยู่ตอนนี้นะคะ รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน รอแล้วจ้ะ มาแล้ว ລະຫວ່າງສະຖານີກໍມີທັງແມ່ບ້ານ ມີທັງ ລປພ ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫຼັກ 2 นี่แหละ ขึ้นเลยนะคะทุกคน ຂຶ້ນເລີຍບໍ່ໄດ້.
สถานีเพชรเกษม 48 เพชรเกษม 48 โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สถานีต่อไป สถานีภาษีเจริญ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station, ภาษีเจริญ Train doors open on the left.
ໂອ້ຍ ຂໍຢືນຕໍ່ລົດໄປອີກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອອນຕ້ອງລົງข้างล่างแล้วก็ต่อรถไปสาย 2 เพราะว่าเราอยู่พุทธมณฑลสาย 2 อันนี้ก็คือ ตรงนั้นก็เป็นเดอะมอลล์บางแคนะคะ ลงไปข้างล่างก็ เราก็ไปต่อรถกันข้างล่างนะคะ นี่ก็คือจบนะคะ เขาเรียกว่าสถานีหลักสอง อ๋อ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ท่าพระ มันก็จะลง สถานีหลักสองก็คือสถานีขึ้นตรงเดอะมอลล์บางแคนะคะทุกคน ออกทางใดบาดนี่ ออก <laughs> หาทางออกก่อนนะ ทางออกอยู่ทางนี้ ນີ້ ງັດລົງໄປ ເພັດກະເສມ. ໂອ້ຍ ລົດຫຼາຍໆ ອະພີ່ນ້ອງ. สถานีหลักสอง เราก็จะลงทางนี้นะคะ ไปต่อรถสอง ไม่ใช่ รถเมล์นะคะ ถ้าไม่มีรถเมล์ก็รถสองแถวก็ได้ แต่เฮาก็ต้องได้ย่างอีก โอ้ นี่พี่น้อง ฝั่งนี้ ถ้าฝั่งนั้นก็เป็นเดอะมอลล์บางแคนะคะ ถ้าไปทางนั้นก็ทางเข้าไปเจริญกรุง ทางเข้าไปกะโตเมืองนะคะ กะโตเมือง มาทางนี้ออนกะสิต่อรถเข้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะ สาย 2 พุทธมณฑลสาย 2 เนาะ คลิปนี้ออนก็ขอจบในการนั่งรถไฟก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ออนนำเนาะ เผื่อมีที่ใดแนะนำให้ออน อยากให้ออนไปเที่ยวไปหยังกะคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อ กับสบายดี สวัสดีเนาะ เฮาก็ลงมาจากสะพานตรงนี้ บ๊ายบาย